โอ้ย อ่านหนังสือ
ไข่ขึ้นไหวใช่ไหม พูดอะไรหน่อยสิคะ
เฟรนช์ฟรายอร่อย
อ่านแล้ว อ่านแล้ว
Test หนึ่งสองสามสี่ พูดอะไรดีวะ ฮะ
แนะนำร้าน
ลมเย็นนะครับวันนี้ลมเย็นนะฮะมีดอกไม้สวยมากเลย ก็ข้างนี้เป็นโรงแรมนะครับโรงแรม ไม่เอาเฮีย ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่จอห์นเพชรนะครับเป็นเป็นร้านร้านเหมือนเป็นผับเป็นบาร์เนาะ
แล้วเป็นรองแล้วเป็น
เออ restaurant โทษโทษเฮ้ยโทษพูดผิดพูดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณโบ๊ทแนะนำเออ
ไม่ถือไม่
พูดว่าอะไรวะ เป็นไฟรายอร่อยมากครับ
อะไรเนี่ย ฮัลโหล
มอง
อุ้มลาวอ่ะ ไม่ใช่
ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลง
ฮะ ไม่รู้ร้องอะไรแล้วอ่ะ
อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
หืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามอะไรบรรยากาศภายนอก
ไม่มีหิมะนะครับวันนี้ไม่มีหิมะแดดไม่มีด้วยนะครับค่อนข้างจะดับนะครับวันนี้ ลมเย็นสบาย
เย็น เหมือนอยู่ไหนสักที่หนึ่ง บรรยากาศ
อารมณ์แบบมาริบูฮาวาย อะไรนะ
คนไร้นกใช่ไหม เรื่องแดกเหล้าแดกเบียร์นี่คนไร้จริง อะไรเนี่ย
ไอ้ผมอยู่ที่โหได้ครับ เร็วมาก
อันนี้จะเอาไปตัดใช่ไหม
ดูแล สารเลวเนี่ย อ๋อพอแสงได้อยู่ เรียกว่าว่าวินาทีอะ สิบเจ็ด